สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Freedom Channel นะครับ ช่องที่เรียนรู้ร่วมกันอย่างอิสระและสร้างสรรค์นะครับ วันนี้วันที่ สิบแปด สิงหาคม สองห้าหกสาม ครับผม ขอบคุณข้อมูลครับจากฐานธุรกิจครับผม ตรวจสอบสถานะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม กลุ่มตกหล่นรอเช็คสิทธิ์ครับผม อัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับเกษตรกรกลุ่มตกหล่นกันนิดนึงฮะว่านะครับมีความคืบหน้าเป็นอย่างไรนะครับ ก็ต้องบอกว่าช่วงนะฮะช่วงนี้นะครับในส่วนของเกษตรกรหรือเขาเรียกเงินเยียวยาเกษตรกรเนี่ยนะครับถึงโค้งสุดท้ายนะครับแล้วก็มีการจ่ายในรอบสุดท้ายนะครับในแต่ละกลุ่มนะครับเรียบร้อยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของกลุ่มตกหล่นนะฮะมาดูกันนะครับ หลังวันที่ สิบแปด สิงหาคมครับผมกลุ่มตกหล่นเกือบแสนรายรอเช็คสิทธิ์ช่องโอนเงินนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทรวดเดียว สาม เดือนนะครับ ก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ เยียวยาเกษตรกรเป็นหนึ่งมาตรการครับที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีมาตรการเยียวยาผลกระทบจากนะครับโรคโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาครับให้กับเกษตรกรจำนวนไม่เกิน สิบ ล้านรายครับมีมาตรการเยียวยารายละ ห้าพัน บาทเป็นระยะเวลา สาม เดือนตั้งแต่นะฮะเดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคมครับ อย่างที่บอกไปนะ ในเรื่องของโครงการเนี่ยสิ้นสุดไปแล้วนะครับแต่มันยังมีกลุ่มที่ตกหล่นอีกจำนวนมากที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยครับเปิดเว็บไซต์นะครับให้สามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ครับ ดอท เอ็ม โอ เอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช และก็ตรวจสอบการโอนเงินได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม ครับผมซึ่งเดี๋ยวนะช่องเราเอาลิงก์เนี่ยไปไว้ใต้คลิปนะท่านสามารถเข้าไปดำเนินการตรวจสอบสิทธิ์นะครับได้ทั้ง ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ เอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช แล้วก็นะฮะในเรื่องของสถานะการโอนเงินที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม นะครับอันนี้นะฮะมีเขาเรียกข้อมูลนะครับให้กับทุกท่านรับทราบนิดนึงนะครับในส่วนของบัญชีนะครับที่ เขาเรียกว่าโอนเงินไม่สำเร็จนะครับทางด้านของธกส นะครับแจ้งให้นะฮะให้พวกเราดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์นะครับด้วยหมายเลขบัตรประชาชนไว้ครับเดี๋ยวทางธกสจะดำเนินการตรวจสอบเมื่อข้อมูลถูกต้องก็จะดำเนินการโอนเงินให้นะครับผ่านพร้อมเพย์ที่ผูกกับหมายเลขบัตรประชาชนนะครับเน้นนิดนึงฮะหมายเลขบัตรประชาชนที่ว่าคือหมายเลขบัตรประชาชนที่เราลงทะเบียนในส่วนของเกษตรกรที่เราขอรับสิทธิ์เยียวยานะครับ เอาละนะฮะข้อมูลต่อมาที่น่าสนใจครับเขาบอกว่าความคืบหน้านะฮะในเรื่องนี้มีรายงานข่าวภายนะครับหลังวันนี้คือวันที่สิบแปดเนี่ยกลุ่มเกษตรกรกลุ่มตกหล่นเกือบแสนรายนะครับสามารถตรวจสอบสิทธิ์เยียวยาได้ในช่องทางนะครับการโอนเงินที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม เมื่อได้รับสิทธิ์แล้วขอให้รีบแจ้งเลขบัญชีหรือโทรสอบถามเพิ่มเติมนะฮะได้ที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสเนี่ยนะครับได้ที่หมายเลขครับผม ศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ ห้า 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 ครับผมนะฮะอันนี้เป็นสิ่งที่แจ้งให้กับพวกเรารับทราบนอกจากนี้ฮะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ชี้แจงผลการดำเนินโครงการเยียวยาเกษตรกรนะครับที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า เป็นไปตามเป้าหมายนะฮะเพราะตลอดเวลาสามเดือนเนี่ยครับมอบหมายให้ธกสทำหน้าที่โอนเงินเยียวยาช่วยเหลือเกษตรกรไปแล้วนะฮะ เจ็ดล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน นะฮะ สี่ร้อยเก้าสิบ ราย รวมเป็นเงินทั้งหมดนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดเจ็ดสามศูนย์ ล้านบาทครับคิดเป็น เก้าสิบหกจุดสี่แปด ของเป้าหมายครับนั่นแสดงว่าเหลือประมาณ เกือบเอ่อ สามเปอร์เซ็นต์ เกือบ สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฮะที่ยังสามารถที่จะเพิ่มเติมในเรื่องของการเยียวยานะครับภาคของกลุ่มเกษตรกรนะครับและแน่นอนฮะนะครับก็มีอีกเกือบแสนรายที่ต้องบอกว่าเป็นกลุ่มตกหล่นนะครับรวมไปถึงกลุ่มที่นะฮะอาจจะต้องบอกว่าเขาเรียกว่าสละสิทธิ์จากโครงการเราไม่ทิ้งกันเนี่ยนะครับแล้วก็มาขอรับสิทธิ์ในส่วนของกลุ่มนะฮะเกษตรกรที่ได้รับการเยียวยาของกลุ่มเกษตรกรเนี่ยนะครับแต่มันคาบเกี่ยวนะครับซึ่งอาจจะเขาเรียกว่า ไม่ได้รับสิทธิ์แต่ว่าแน่นอนว่ามีการตรวจสอบข้อมูลอยู่เรื่อยท่านก็สามารถที่จะเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ตามเว็บไซต์ที่เราไว้ให้ใต้คลิปนะครับเพราะฉะนั้นท่านอย่าลืมไปตรวจสอบใต้คลิปนี้ด้วยนะของเกษตรกรอีกครั้งหนึ่งนะครับและก็แน่นอนว่าเกือบแสนรายไม่น้อยนะครับท่านนะยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะครับถือว่านะครับเขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่ต้องได้รับความช่วยเหลือแน่นอนนะครับ ส่วนกลุ่มที่ตกหล่นจริงรวมไปถึงกลุ่มที่เขาเรียกว่ายื่นอุทธรณ์นะครับแล้วก็ร้องทุกข์ด้วยนะครับอันนี้ก็สามารถเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ได้เช่นเดียวกันนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่นำมาฝากและแบ่งปันน่าจะเป็นประโยชน์กับชาวเกษตรกรทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับช่อง Freedom Channel ผม Kasemsan ผิวแดงต้องล่ำลาไปแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขครับผมยังไงก็อย่าลืมมาพิมพ์ใต้คลิปกันนะนะครับวันนี้ต้องล่ำลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ